สวัสดีค่ะ ชาวราศีและลัคนาราศีเมษนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดวงปีหน้านะ ครึ่งปีแรกนะคะ ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะ พูดเกริ่นไว้นิดนึงเลยว่าการงานในปีหน้านะคะ จัดว่าดีนะ แล้วก็ เรื่องอื่นๆก็ถือว่าดีขึ้นนะจ๊ะ ไปฟังรายละเอียดในคลิปเนาะค่ะสำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วนะกราบขอบพระคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะแล้วก็ผู้ที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะตรวจลัคนานะคะ ก็คืออยากทราบลัคนาราศีของตัวเองนะ เพราะว่าโหราศาสตร์ไทยนะคะ ใช้หลักลัคนาราศีในการแบ่งว่าอยู่เมษอยู่กุมอยู่มีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่าลัคนาราศีนะ ซึ่งข้อมูลที่ใช้ในการผูกดวงเพื่อหาลัคนาราศีก็คือวันเดือนปีพศ นะคะเวลาเกิดและจังหวัดเกิด สิ่งที่สำคัญกว่าการหาราศีก็คือไอ้เวลาเกิดและจังหวัดเกิดเนี่ย เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เพราะว่า เป็นเขาเรียกเป็นความล้ำลึกนะของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ที่จะหา จุดกำเนิดของแต่ละคนได้แม่นยำ ดังนั้นนะคะ ใครที่มีเวลาเกิดนะ ก็ไม่อยากให้พลาดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อเราได้ลัคนามาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะจำลัคนาของเราเนี่ย แล้วเวลาดูคลิป YouTube ที่เป็นโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ก็เลือกดูได้ตามลัคนาเราเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะตรงนั่นแหละนะคะ โอเค ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ แอท Hora59 เป็นบริการไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นบริการฟรีนะคะ เพียงแค่ส่งข้อมูลเข้าไปนะ แล้วก็รอแค่นี้เองนะ รอคิวนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะจ๊ะ อ่า สำหรับดวงปีหน้าของชาวราศีเมษนะคะ เราจะเท้าความนิดนึงว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีหกสามเนี่ย คือตั้งแต่คลิปนี้ออกเนี่ย จนถึงประมาณปลายปีนะ ดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะ ก็คือดาวอังคารเลขสามเนี่ย เขาได้เดินวิปริตนะคะ ก็คือเดินถอยหลังนะ เริ่มตั้งแต่เนี่ยกันยายนวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ ถอยหลังเดินหน้าไปจนถึงประมาณปลายปีนะ ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาเลยอะนะคะ ทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ย ตัวของชาวราศีเมษอะก็จะไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยมีไฟ หรือก็จะมีเป็นพักๆแหละ เบื่อเบื่ออยากๆนะคะ บางทีก็ท้อบางทีก็สู้นะคะ ลักษณะอาการก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะ ในช่วง ครึ่งปีหลัง ยิ่งบางท่านมีโรคประจำตัวมันก็จะมามาไปๆนะคะ ตามองศาดาวที่เขาถอยหลังเดินหน้านะ ส่วนดาวพฤหัสดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวใหญ่นะ ก็คือ ห้าเจ็ด ในภาพนะคะ ก็เดินยึกยักอยู่สองเรือนก็คือกัมมะกับสุภะ การงานและความสุขความเจริญ จะพุ่งก็ไม่พุ่งสักทีนะคะ งานจะมั่นคงก็ยังไม่มั่นคงสักที เพราะดาวเดินยึกยักอยู่สองภพนี้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า เอ๊ะ ปีหน้ามันจะไปออกรูปไหนกันนะคะ อ่า ดาวพระพฤหัสนะคะ จะเดินขึ้นไปนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และดาวเสาร์ก็ยังเดินตามไปอีกในวันที่ห้าธันวาคมเรียกว่าก็เดินตามไปเป็นคู่ห้าเจ็ดเหมือนเดิมนะคะแต่คราวนี้นะคะอยู่ในภพกรรมะคือภพการงาน นะคะดาวพระพฤหัสเนี่ยได้มาตรฐานเป็นนิจนะคะก็คืออ่อนน้อยด้อยค่านะแต่ว่านะชาวราศีเมษเนี่ยนะดาวพระพฤหัสมาอยู่ตรงนี้นะคะได้เป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะนะคะก็คือเป็นเกณฑ์ที่ดีเรียกว่า อาจจะเขาเรียกลบ ข้อเสียของตำแหน่งเป็นนิจของดาวพระพฤหัสไปนะคะองค์เกณฑ์ปัสสาวะนะเขาว่ากันว่านะคะปัสสาวะทัสต้ององค์เกณฑ์ชีวิจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วอีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพระยานะคะอันนี้คือกลอนขององค์เกณฑ์ปัสสาวะนะ ดาวพระพฤหัสไปอยู่ในเรือนกัมมะได้เป็นองค์เกณฑ์ นะคะให้ เรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงทางการงานอ่ะคราวนี้จะเดินหน้าแล้วไงเดินหน้าเป็นองค์เกณฑ์นะคะตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะคะชาวราศีเมษมีโอกาสพลิกฟื้นนะในเรื่องการงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานในองค์กรนะคะคนที่ทำงานเป็น ราชการนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับ มียศมีตำแหน่งเนี่ยนะคะจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะคะจะเกิดความมั่นคงบางท่านมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะการงานดีขึ้นนะคะเจ้านายนะคะมองเห็นความดีนะความดีไม่อับแสงแล้วนะคะ ทำดีก็เขาเรียกว่าได้ดีเป็นสองเท่าเนาะคนที่ทำดีเงียบๆก็โอ้เขาก็มาเห็นซะงั้นนะจ๊ะลักษณะนี้เนาะ อ่าทีนี้ ชาวราศีเมษนะคะดาวพระพฤหัสเป็นดาวตัวแทนวินาศและสุภะนะคือความสุขความเจริญและปัญหาด้วยนะดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมษส่วนใหญ่นะคะ บางท่านมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องการงานแต่มีปัญหาครอบครัวก็มีบางท่าน มีความเจริญหน้ามีความเจริญในด้านครอบครัวครอบครัวดีการงานดีแต่มีปัญหาความรักก็ได้บางท่านความรักดีการงานดีแต่มีปัญหาครอบครัวเป็นคนที่มีมาพร้อมกับปัญหา ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเขาเรียก ลึกลับซับซ้อนนะเราไม่ใช่ปัญหาที่เราจะสามารถไปพูดคุยกับใครก็ได้เป็นปัญหาที่ บางทีมันมันพูดยากอะ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะไปเป่าประกาศหรือว่าไปขอคำแนะนำจากใครได้ดังนั้นมันเป็นเรื่องวินาศของชาวราศีเมษนะคะซึ่งอยู่ควบคู่กับความเจริญเรียกว่าไปสว่างจุดหนึ่งมันจะไปมืดอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นคู่กันไปอย่างนี้นะคะอ่าทีนี้ ในวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะคะ ดาวพระพฤหัสเดินแยกจากดาวเสาร์นะคะขึ้นไปสู่เรือนลาภผลด้วยนะทีนี้การงาน นะคะ ดีขึ้นต่อเนื่องนะ จากวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนได้เป็นองค์เกณฑ์ไม่พอหลัง ยี่สิบเก้า มีนาคมได้เป็นลาภผลด้วยนะคะ ทำน้อยได้มาก ทำมากได้มาก มีคนช่วยเหลือนะ ทีนี้เรื่องวินาศก็เป็นลาภะด้วย ปัญหาที่มี ปัญหาที่อัดอั้นอยู่ในใจบอกใครไม่ได้นะคะ ปัญหาเรื้อรังที่บ้าน ปัญหาความรัก ปัญหาอะไรต่างๆที่แบบมันซุกอยู่ใต้พรมในชีวิตเราเนี่ย เป็นลาภะ มันจะมีหนทางออกนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ มีทิศทางไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งความสุขความเจริญและปัญหาที่มีจะสามารถคลี่คลายไปได้นะ ชาวราศีเมษยิ้มออกเลยนะคะ ฟังถึงจุดนี้นะคะ นานๆนะคะ เป็นราศีเดียวเลยที่ดาวการงานนะ ดีต่อเนื่องสองช่องนะคะ ดังนั้นเนี่ย เรียกว่าดาวพฤหัสให้คุณกับชาวราศีเมษนะ เต็มๆนะคะ หลังวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนไปเลยยาวๆนะคะ เรียกว่าได้กำไรกว่าราศีอื่นนะ เพราะว่าเป็นองค์เกณฑ์ต่อด้วยลาภะนะคะ ต่อมาเรามาดูดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะ ก็คือดาวอังคารนะคะ เลขสาม ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อ่ะ ก็ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปอ่ะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ดาวตัวเองกลับมามีกำลังแล้ว ทีนี้ละค่ะ ความทะเยอทะยานมี ความมุ่งหวังมี พลังมีนะคะ การงานก้าวหน้านะคะ เรียกว่าดาวตัวเองไม่เสียนะ หลังจากนั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอังคารนะคะ เดินเข้ามาสู่ภพการเงินนะคะ อยู่ร่วมกับราหูนะ ที่รออยู่แล้ว ที่ล้วงทรัพย์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวอังคารเดินมาตรงนี้นะ ได้ตำแหน่งเป็นประและราชาโชคนะ เรียกว่าน่าจะมีเรื่องเสียเงินและก็มีเรื่องได้เงินด้วยนะ เรื่องได้เงินแบบฟลุกๆเลยนะคะ อ่า ดาวลาภผลมาอยู่ในเรือนการเงินนะ ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะ ดังนั้นมีกิจกรรมทางการเงินคึกคักแน่นอนในเดือนกุมภาพันธ์ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ ชาวราศีเมษนะ มีทั้งลาภลอยด้วยนะคะ แล้วก็อย่างว่าแหละนะ ราหูในกระเป๋าเงินก็มีเรื่องต้องใช้ อ่า อาจจะ อาจจะได้เงินมาเพื่อไปแก้ปัญหาที่บอกอะ เออ ปัญหาที่เราติดค้างมานานนะ บางคนเป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสเคลียร์หนี้ไปบ้าง ก็ถือว่าช่วยได้มากนะคะ บางคนเป็นหนี้ที่เกิดจากความชอบความอยากได้ของตัวเอง ความผิดพลาดความคิดไม่ถึงคิดไม่ทัน อ่ะ อันนี้มีโอกาสแก้ไขนะคะ ดาวตัวเองเข้าไปสู่เรือนการเงินนะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการเงินจุดหนึ่งเลยนะ อาจจะลงทุนนิดนึงแล้วได้มามากก็ได้ลักษณะนี้ เพราะมีการมีได้มีเสียนะคะ ทีนี้ดูจากในภาพดาวอังคารเดินเป็นจังหวะจะโคนนะ ในช่วงครึ่งปีแรกเลยดูลูกศรนะคะ เดินสวยงามนะ อย่างนี้แสดงว่าชาวราศีเมษนะ ยิ้มออกเลยนะคะ การงานก็ดี ดาวประจำตัวก็ดีมีพลังด้วยนะคะ ดาวราหูก็มาจากลาภผลด้วยมาอยู่ในกระเป๋าเงินนะคะ ทำให้เขาเรียกว่ากระเป๋าเงินพี่สั่นเลยอะค่ะ คือแบบว่ามีความคึกคักเคลื่อนไหวในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแน่นอนนะคะ อ่า ดังนั้นเนี่ย ชาวราศีเมษนะถือว่านะมีจุดพลิกฟื้นจากสิ้นปีไปอะถือว่าดีนะแต่ก็นิดนึงก็คือดาวอังคารนอกจากเป็นดาวประจำตัวแล้วนะคะก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมษนะระมัดระวังสุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวนะคะมันก็มักจะกลับมานะแล้วก็ระมัดเรื่องระวังเรื่องการเสียเงินนะโดยที่ไม่คาดคิดนะส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องตัวเองนั่นแหละนะคะบางทีเขาเรียกสติมาไม่ทันกระเป๋าตังค์มันเงินมันออกไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตามแก้ไปลักษณะนี้นะส่วนใหญ่เป็นลักษณะของเอ่อชาวราศีเมษก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสเสียบางทีคิดไม่ทันนะคะบางทีมีเรื่องปัญหาที่เกิดจากความเขาเรียกคิดไปไม่ถึงของตัวเองนะคะหรือว่า เอ่อเป็นความรักความชอบในบางอย่างนะหรืออยากเห็นของสะสมเงี้ยเห็นไม่ได้เลยก็ต้องแบบ ซื้อไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วผ่อนทีหลังอะไรลักษณะแบบเนี้ยนะจ๊ะอ่าก็เป็นก็ไม่ได้ว่าว่าผิดหรือไม่ดีนะมันเป็นลักษณะนิสัยของแต่ละราศีนะคะโอเค อ่า ดาวการเงินดีขึ้นนะหลังจากสิ้นปีไปเรียกว่าในช่วง กลางปีเนี้ยจนถึงสิ้นปีนะอดทนนิดนึงนะคะดาวเล็กก็ยังเดินอยู่นะคะดาวเล็กสามารถอัปเดตได้ในดวงรายเดือนเพราะว่าดาวการเงินของชาวราศีเมษเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็เป็นดาวรายเดือนเหมือนกันดังนั้นเนี่ย การอัปเดตดวงรายเดือนนะยังรับฟังได้อยู่ตามปกตินะคะอันนี้เป็นดาวใหญ่ๆนะถือว่าในเรื่องตัวเองดีนะคะดาวเดินดีนะคะในเรื่องการงานเนี่ยได้เป็นองค์เกณฑ์ดีนะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยก็ ก็เป็นดาวที่เดินตามช่องปกตินะยังไม่มีอะไรที่ เขาเรียกว่าต้องอัปเดตกันเป็นรายเดือนนะจ๊ะโอเคสำหรับชาวราศีเมษนะโดยรวมดวงดีขึ้นนะคะดีขึ้นกว่าปีหกสามแน่นอน โดยเฉพาะโอกาสทางหน้าที่การงานนะโดดเด่นมากๆนะคะในบรรดาสิบสองราศีนะคะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับชาวราศีเมษนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ